ตกลงกันว่าไงคะ
ห้ามเล่นแป้ง
และนี่คืออะไร
เล่นแป้ง
แล้วจะให้แม่ทำไงคะ
ไม่ต้องทำอะไร
ไม่ใช่ ที่ตกลงกันว่ายังไงคะ
นอนดี
แบมือค่ะ ยอมรับผิดไหม ยอมรับผิดไหม
ยอมรับปี
หนูผิดจริงไหม
จริง
ผิดจริงๆ แล้วให้แม่ทำยังไงคะ
ๆโดนตีเบาๆอ่ะ
ที่คุยกันไม่มีเบาๆนะ โดนตี โดนตีกี่ครั้ง
สามครั้ง
3 ครั้งเลยเหรอ ครั้งเดียวได้ไหมคะ
ไม่ได้
โดนตีครั้งเดียวได้ไหม
ได้แต่ว่าแม่จะตีเบาๆนะ
ไม่ได้สิ ครั้งที่แล้วตีเบาเลยไม่จำ ครั้งนี้ต้องหนักแรงขึ้น ครั้งที่แล้วแม่ใจดีเกินไปใช่ไหม แม่ตีเบาเฟอร์กี้เลยไม่จำใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าหนู อยากทาหน้าแต่ว่าหนูอยากให้มันขาวกว่านี้อีก
อ๋อ หนูอยากทาหน้าให้มันขาวกว่านี้อีก แล้วเปื้อนไหม
เพื่อน
เปื้อนโต๊ะไหม แล้วคือ
ว่าหนูอยากทาหน้าให้ขาว
แล้วมันผิดไหม อย่าแก้โป๊ะ แล้วมันผิดไหมที่แม่ถาม
พี่เลย
ยอมรับไหมคะ
ยอมรับ
แล้วทำยังไงดี
ต้องหนุนตีเบาๆ
ต้องโดนตีเบาๆ แม่ไม่ได้บอกว่าตีเบาๆนะ แม่บอกว่าตี1ครั้ง ถูกไหม
ไม่เอา
แล้วทำยังไง ตกลงกันก่อนเร็ว จะได้โดนทำโทษ รีบไปอาบน้ำเร็ว เอายังไง
อย่าอาบน้ำเดี๋ยวนี้
ต้องโดนทำโทษก่อน
นี่ ตีเบาๆ
น่ะ หาวเลย ไปเล่นนี่ไม่ห่วง ง่วงนอนเลย พอจะโดนตีปุ๊บหาวนอนเลย แบมือค่ะ แ
ไม่ตีเบาๆแล้ว
บมือค่ะ
แม่ตีเบาๆได้ไหม
เดี๋ยวแม่พิจารณาเองค่ะ เพราะครั้งที่แล้วแม่ตีเบาแล้วหนูยังกล้าเล่นอีก แสดงว่าหนูไม่เข็ด ครั้งนี้ต้องให้แรงกว่าครั้งที่แล้ว
ไม่
แบมือค่ะ
แม่ หนูอยากตีเบาๆ
แล้วต้องทำยังไงคะทำผิด
ขอโทษค่ะ
ทำยังไงคะ
ขอโทษค่ะ
วันหลังจะทำอีกไหม
ไม่
จะเล่นแป้งอีกไหมคะ
ไม่
และถ้าเล่นอีกอ่ะจะให้แม่ทำยังไง
โดนตี
และครั้งนี้ล่ะ
จะไม่เล่นแล้ว
จะไม่เล่นแล้ว แล้ววันนี้ได้แม่ลงโทษยังไง
ตีเบาๆ
แบมือมาค่ะ
ตีเบาๆนะ
แบดีๆแบดีๆค่ะ แบดีๆนั่งดีๆรับโทษยื่นมาตรงๆอย่างเงี้ยห้ามหลบนะถ้าหลบต้องเพิ่มนะ
แม่ ตีเบาๆได้ไหม
แม่เงื้อสุดแขนแล้วแม่จะฟาดสุดแขนเลย
ไม่
ไม่เงียบเงียบ เงียบถ้าเกิดว่าร้องอีกโดนอีกกว่าเดิมนะอ้าวแบแบแบ
แม่ตีเบาๆได้ไหม เบาๆได้ไหม
โอเคไหมคะ
โอเค
จำไหมทีนี้
ค่ะ จำค่ะ
วันนี้แม่ตีเบาใช่ไหม
ค่ะ
แล้วจะจำให้แม่ไหม
จำ
ถ้าไม่จำโดนอะไร
ดนตรีเล็กๆกว่านี้อีก
พูดแล้วนะแม่อัดคลิปไว้เป็นหลักฐานถ้าครั้งหน้าเล่นแป้งอีกเฟอร์กี้ต้องโดนฟาดสุดแขนเลยเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
โอเค งั้นวันนี้ขอโทษแม่ก่อนค่ะ
ขอโทษค่ะ
วันหลังห้ามทำอีกนะ
โอเคค่ะ
ค่ะ